Hi there, how is it going? สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ นี่เป็นคลิปสอนอวิชาภาษาอังกฤษ episode ที่ ห้า แล้วคลิปที่ ห้า วันนี้เราจะเรียนเรื่อง The Weather and the Seasons episode two อ่า weather แล้วก็สภาพอากาศแล้วก็ฤดูกาลซีซั่นสอง episode two เนาะตอนที่ สอง นั่นเอง The first step ขั้นแรกเราจะต้องเรียน vocabularies ให้นักเรียน repeat after me ออกเสียงตามครูนะคะ เวลาคุณครูออกเสียงคำศัพท์นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็จะได้จำคำศัพท์ได้ โอเค Hot season ฤดูร้อน Cold season ฤดูหนาว Rainy season ฤดูฝน Summer ฤดูร้อน Winter ฤดูหนาว Autumn Fall ฤดูใบไม้ร่วง Spring ฤดูใบไม้ผลิ Temperature อุณหภูมิ Degree Celsius องศาเซลเซียส Degrees Fahrenheit องศาฟาเรนไฮต์ Hurricane พายุเฮอริเคน Typhoon พายุไต้ฝุ่น Overcast มืดครึ้ม Flood น้ำท่วม อ่ะ โอเค One more time please มาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ลองอีกครั้งหนึ่ง The first one hot season cool season rainy season summer winter autumn fall spring temperature degrees Celsius degrees Fahrenheit hurricane typhoon overcast flood อ่ะนักเรียนดูเนาะคำศัพท์ของเราก็จะมีฤดูกาล อันนี้คุณครูเขียนไว้เป็น hot season cold season กับ rainy season สามฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่อยู่ในประเทศไทยของเราหรือในแถบเอเชียจะมี สาม ฤดูนี้ลูกต่อไปเป็น summer winter autumn fall spring พวก summer winter autumn spring นี้จะอยู่ในแถบยุโรปนะลูก จะเป็นฤดูกาลของเขา ของเราประเทศไทยจะมี สาม ฤดู ส่วนของเขาจะมีอยู่ สี่ ฤดูนะลูก อ่ะ นี่เป็นความรู้เนาะนักเรียนจะได้รู้ไว้เวลาที่มันมีคำถามเกี่ยวกับ season มาว่าของเรามีกี่ฤดูในโซนของเราโซนที่อยู่ในแถบร้อนมีกี่ฤดู โอเค ต่อไปก็จะมาดูคำถามคำถามที่เราสามารถใช้ถามเกี่ยวกับ อากาศฤดูกาลอุณหภูมิของเราดูสิมีคำถามอะไรบ้าง The first question คำถามแรก What's the temperature today? What's the temperature today? เขาถามว่าอุณหภูมิวันนี้คืออะไร What's the temperature today? คำตอบ It's twenty-five degrees Celsius. It's twenty-five degrees Celsius. อ่าอุณหภูมิวันนี้คือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอ่ะเราดู ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสก็ถาม What's the temperature today? ก็บอกว่า It's twenty-five degrees Celsius. วันนี้ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนาะดูคำถามต่อไปสิคำถามต่อไปถามว่ายังไงบ้าง คำถามต่อไปถามว่า What's the weather forecast for tomorrow? What's the weather forecast for tomorrow? เขาถามว่า weather forecast ก็คือพยากรณ์อากาศเนาะ weather forecast พยากรณ์อากาศของวันไหน for tomorrow ของวันพรุ่งนี้ tomorrow ไม่ใช่วันนี้ คืออะไรคำตอบ It will be cloudy and rainy all day. It will be cloudy and rainy all day. พรุ่งนี้จะมี cloudy เมฆมาก and rainy all day ฝนตกตลอดทั้งวัน นี่คือลักษณะคำถามและคำตอบที่สอง Next ต่อไป ต่อไปเป็น the third question คำถามที่สามคำถามที่สามถามว่า What's the weather like in winter? What's the weather like in winter? อ้าว ในฤดูหนาวหน้าหนาวนั่นเอง winter อากาศเป็นยังไงเนาะ The weather like in winter หน้าหนาวอากาศเป็นยังไงคำตอบบอกว่า in winter the weather is cool and nice อ่า weather in winter ก็คือในฤดูหนาวหน้าหนาวหน้าหนาวแบบทางยุโรปเนาะ weather อากาศมันก็ cool อากาศดี อากาศเย็นสบายดี อากาศเย็นสบายมากเขาชอบหน้าหนาวของเขาโอเค เมื่อหิมะไม่ตกเนาะลูกเนาะอ่า next ลองมาดูคำถามที่สาม the fourth question คำถามที่สามเฮ้ยคำถามคำถามที่สี่สิ the fourth question คำถามที่สี่ของเราถามว่าอะไรคำถามที่สี่ถามว่า How many seasons are in your country? How many seasons are there in your country? เนาะคำตอบเขาตอบว่า There are three seasons in my country. There are three seasons in my country. ถาม how many มากเท่าไหร่เนาะถามจำนวนที่นับได้ season ฤดูกาล are there in your country are there แปลว่ามี เขาบอกว่าประเทศของคุณเนี่ย your country มีกี่ฤดูกาลเขาถามว่าอย่างเงี้ย how many seasons are there in your country? ประเทศคุณมีกี่ฤดูกาล เราอยู่ประเทศไทยแล้วก็ตอบว่า there are three seasons in my country. อ่า มีสามฤดูกาล ประเทศของฉัน my country มีสามฤดูกาล ทบทวนคำถามและคำตอบใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ What's the weather อ่า not say อะไรเนี่ยคำคำถามข้อแรก the first ผิดซะแล้ว <laughs> คำถามข้อแรกก่อนเนาะ What's the temperature today? It's twenty-five degrees Celsius. It's twenty-five degrees Celsius.
วันนี้อุณหภูมิคืออะไร วันนี้อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา What's the weather forecast for tomorrow? It will be cloudy and rainy all day. พยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้คืออะไรบอกว่า It will be cloudy and rainy all day. พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศบอกว่ามีเมฆมากแล้วก็ฝนตกตลอดทั้งวัน What's the weather like in winter? In winter, the weather is cool and nice. อากาศฤดูหนาวเป็นยังไง เขาบอกว่า in winter ในหน้าหนาว the weather is cool and nice. อากาศเย็นสบายดี ข้อสุดท้าย How many seasons are there in your country? ประเทศของคุณมีกี่ฤดูกาล There are three seasons in my country. ประเทศของฉันมีสามฤดูกาลนี่คือลักษณะของการถามและคำตอบนะลูกนะเกี่ยวกับ season and weather ต่อไปจะ situation รูปแบบบทสนทนากันเนาะรูปแบบบทสนทนาว่าเราสามารถที่จะพูดถามตอบยังไงบ้าง เพื่อเป็นให้นักเรียนฝึกทักษะ practice your skill uh, to speaking and listening in English นะลูกเราจะมาดูบทสนทนาของเรากัน อันนี้นักเรียนต้องไปฝึกนะ ฝึกแล้วก็ให้นักเรียนจับคู่สนทนากันเหมือนเดิม อ่ะ มาดู Do you like the summer? Yes, in summer the weather is warm. I like summer best of all. Do you like or dislike the rainy season? I don't like the rain. It makes the road so dirty. But in the rainy season, the weather is neither too hot nor too cold. We got four seasons in the state: summer, winter, autumn, and spring. But in Thailand, have only three seasons. What are they? A cold season, a rainy season, and a hot season. อ่ะโอเค one more time please อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ Do you like the summer? Yes, in summer the weather is warm. I like summer best of all. Do you like or dislike the rainy season? I don't like the rain. It makes the road so dirty. But in the rainy season, the weather is neither too not, uh, neither too hot nor too cold. We got four seasons in the state: summer, winter, autumn, and spring. But in Thailand, have only three seasons. What are they? A cold season, a rainy season, and a hot season. อ่ะโอเค เรามาดูซิว่าความหมายของบทสนทนาที่เขาพูดกันนั้นเขาพูดว่ายังไงเนาะคำประโยคแรกเขาบอกว่า do you like do you like the summer? คุณชอบฤดูร้อนไหม Do you like the summer? คุณชอบฤดูร้อนไหม คนนี้บอกว่า yes ชอบสิ yes in summer the weather is warm. I like summer best of all. เขาบอกว่าชอบเพราะว่าในฤดูร้อนเนี่ย the weather is warm อากาศมันอบอุ่น I like summer best of all ฉันชอบฤดูร้อนที่สุดเลยในทั้งหมดฤดูกาลที่มีเนาะเขาบอกว่าอย่างเงี้ย ลืมใส่จุดเข้าไป Do you like or dislike the rainy season? คุณ Do you like or dislike คือคือคุณชอบหรือไม่ชอบฤดูฝนไหมถามว่าคุณชอบไหมฤดูฝนนะชอบหรือไม่ชอบ เขาบอกว่า I don't like the rain ว่าฉันไม่ชอบฝนเลยไอเนี่ยบอก It makes the uh, the the road so dirty เพราะว่าฝนเนี่ยตกลงมาแล้วมัน make the road so dirty ทำให้ถนนสกปรกเนี่ย road <laughs> นี่คนสะอาดมาก make the road <laughs> makes the road so dirty คนเป็นคนสะอาดมากนะ ไม่ชอบเลยพี่ไอซ์ไอซ์เบย์ไม่ชอบฤดูฝนเลยเพราะฤดูฝนทำให้ถนนมันสกปรกอ้าวถ้าบอกต่อ But in the rainy season, the weather is neither too hot nor too cold. Neither too hot nor too cold หมายความว่าในหน้าฝนเนี่ย the rainy season น่ะแต่ในหน้าฝนนะ rainy season น่ะอากาศมันไม่ได้ร้อนหรือว่าไม่ได้หนาวจนเกินไปอ่า neither too hot ไม่ได้ร้อนหรือว่าหนาวมากเกินไปก็คืออากาศพอดีนะ ก็คือถ้าไม่ร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากอ่าหนาวก็ไม่ได้หนาวมากเนาะเขาว่าอย่างนี้อ่ะแล้วต่อไป Ice Bear พี่ Ice Bear ของเราบอกว่าไง We got four seasons in the state แต่ในประเทศที่ฉันอยู่นะ มีแค่สี่ฤดูกาล มีสี่ฤดูกาลเท่านั้น เขาบอกว่ามี summer ฤดูร้อน winter ฤดูหนาว autumn ฤดูใบไม้ร่วง and spring ฤดูใบไม้ผลินะโอ้แล้วพี่ elephant พี่ช้างก้านกล้วยของเราบอกว่า But in Thailand have only three seasons แต่ประเทศไทยของเรามี three seasons สามฤดูกาลนะ Ice Bear ถามต่อไปว่า What are they? มีอะไรบ้างอ่าฤดูกาลอะไรบ้าง พี่ช้างก้านกล้วยก็เลยตอบไปว่า a cold season, a rainy season and a hot season ก็มี a cold season ฤดูหนาว a rainy season ก็คือฤดูฝน and a hot season และก็ฤดูร้อน cold season นี่ก็ไม่ได้เหมือน winter ของพี่ Ice Bear เขานะ เพราะว่า cold season ของเราก็คือหน้าหนาวที่เย็นธรรมดา บางปีอาจจะไม่หนาวเลยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็หนาวหนาวแบบว่าไม่ถึงกับ winter ถ้า winter นี่ก็หิมะตกโปรยปรายอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่ก็คือตัวอย่างบทสนทนาที่ให้นักเรียนไปฝึกนะลูกนะ อย่าลืมไปฝึก ฝึกพูดทุกวัน พูดกับใครก็ได้ ที่เขาสามารถที่จะพูดกับเรา ไม่มีใครรำคาญเราหรอกลูก ฝึกพูดไป อ่ะ มาฝึกกันใหม่ อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ One more time. Do you like the summer? Yes, in summer the weather is warm. I like summer best of all. Do you like or dislike the rainy season? I don't like the rain. It makes the road so dirty. But in the rainy season, the weather is neither too hot nor too cold. We got four seasons in the state: summer, winter, autumn, and spring. But in Thailand have only three seasons. What are they? A cold season, a rainy season, and a hot season. อ่ะ โอเค ก็คิดว่าคลิปนี้นะ วันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ ก็จะมีไฟล์แบบทดสอบให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะลูกนะ โอเค See you again on next video. Bye bye.